เคลียร์ประเด็นหลักๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่สมัครอบรมแล้ว ปัญหาหรือคำถามที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ เดี๋ยวจะจบในคลิปนี้เลยนะคะ ตอนที่เราสมัครอบรมกับพี่ฟ้า เวลาเราสมัครเข้ามา มันจะมี2แบบ ในใบสมัครนะ ก็คือผู้ที่สมัครมาในนามของบุคคล กับผู้ที่สมัครมาในนามของนิติบุคคล ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยนะ ตอนที่สมัคร เพราะว่า2อย่างนี้ผลได้ก็คือแค่ใบเสร็จ เท่านั้นเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อจบการอบรมแล้ว นี่คือคำถามที่จะมีอย่างต่อเนื่อง มันต้องไปยังไงต่อเหรอพี่ เมื่อผ่านการอบรมแล้วนะคะ ใบประกาศ ที่จะเป็นเครื่องยืนยันว่าคุณผ่านการอบรมหลักสูตรตัวแทนออกของกับฟ้าไป ก็จะต้องเป็นชื่อของบุคคลนี้เท่านั้น นิติบุคคลเนี่ยใช้แค่ออกใบเสร็จเท่านั้นนะคะ ไม่มีผลอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะมาในนามโอ๊ยบริษัทส่งฉันมาเรียนทำนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ เพราะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ชื่อที่ส่งไปที่กรมศุลกากรก็ต้องชื่อเป็นชื่อของบุคคลที่สอบผ่าน แล้วใบประกาศก็ต้องเป็นชื่อของบุคคลนี้นะคะ ดังนั้นเมื่อใบประกาศออกมาแล้ว เราอบรมจบแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ สอบค่ะ และถ้าเราสอบผ่านล่ะ ชื่อจะเป็นของใคร เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีคำว่าชื่อนิติบุคคลนะคะ อบรมสอบชื่อก็คือบุคคล ที่สอบผ่านนะคะ อบรมได้2ทาง มีผลแค่ใบเสร็จ เมื่ออบรมจบแล้วใบประกาศออกเป็นชื่อของบุคคล สมัครสอบ สมัครสอบเสร็จ เมื่อผ่านปั๊บกรมศุลกากรประกาศ กรมศุล ประกาศผลสอบ ก็เป็นชื่อบุคคลนี้อยู่ดี ไปทางไหนต่อคะ ทีนี้นี่คือประเด็นของคำถามที่เกิดขึ้นอย่างเยอะแล้ว เรามาเริ่มต้นกันที่ว่าเมื่อบุคคลคนนี้สอบผ่านแล้ว ตอนที่มาสมัครอบรม ไม่ว่าคุณจะมาในนามของแบบไหนนะ สิ่งที่พยายามสโคปให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดก็คือ 1. กำลังเริ่มต้น ไม่รู้จะไปทิศทางไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นในนามบุคคลหรือนิติบุคคล เริ่มต้นในที่นี้คือศูนย์เลยนะ อาจจะยังไม่คิดด้วยว่าจะทำอะไรนะคะ อันนี้ เริ่มต้นแบบศูนย์เลยนะ ยังไม่มีทิศทางเลยกับ 2 เริ่ม เขาเรียกอะไร ตั้ง นิติบุคคล หมายความว่าคุณกำลังจดทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัด ตัวคุณเองอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเองเลย มีสินค้าแล้ว มีสินค้า หรือมีลูกค้า รออยู่แล้วนะคะ หรือ 3 คุณเป็นบุคคล ที่ทำชิปปิ้งอยู่แล้ว แต่ไม่ได้มาในนามสังกัดบริษัทนะอันนี้เป็นบุคคลนะแต่อันเนี้ยเป็นบุคคลที่มาอบรมแต่กำลังจะเปิดบริษัท ประมาณนี้นะคะเอาประมาณนี้ก่อนละกันคิดว่าน่าจะไม่ต้องเยอะมาก ทีนี้พอเวลาเราสอบผ่านแล้วลองถามตัวเองว่าเราอยู่ในกลุ่มที่เริ่มต้นและไม่รู้จะไปทิศทางไหนหรือเราอยู่ในกลุ่มที่อ๋อ ตัวเราเองเนี่ยกำลังจะเปิดบริษัทไม่ว่าจะหุ้นกับเพื่อนหรือจะเป็นเจ้าของกิจการหรือเราอยู่ภายใต้ สังกัดบริษัทอะไรก็แล้วแต่3เราเป็นบุคคลที่ทำชิปปิ้งอยู่แล้วทำมาเป็นแบบ10ปี20ปีเลยนะคะอยู่กลุ่มไหน กลับมาที่ว่าเราจะไปทางไหนต่อนะคะกรณีนี้ถ้าสมมติว่าคุณกำลังเริ่มต้นไม่รู้จะไปที่ทางไหนไอ้ผลสอบตรงเนี้ย มีอายุ3ปี ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในกลุ่มนี้นะ คุณไม่รู้จะไปทิศทางไหนกรมศุลกากรให้เวลาคุณตัดสินใจ3ปีในเวลา3ปีนี้ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วปล่อยเวลาผ่านไปผลสอบเป็นโมฆะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจได้ว่าตอนนี้ฉันมาอยู่ในกลุ่มที่2หรือกลุ่มที่3แล้วนะคุณบอกเอ้ยฉันจะเป็นบุคคลนี่แหละแต่ฉันจะกลับมาทำชิปปิ้ง คุณก็มากำลังจะมาเริ่มต้นที่ฟ้ากำลังจะอธิบายนะอ่ะโอเค อย่าลืมนะถ้าไม่ทำเลยเลยผลสอบใน3ปีผลสอบเป็นโมฆะโอเคเรากลับมาตรงนี้ถ้าสมมติว่า ผลสอบออกแล้วรู้ตัวเองแล้วว่าอยู่กลุ่มไหน ฟ้าเอาข้อนี้ผ่านมาแล้วนะก็คือข้อนี้คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยตัดสินใจดีๆถ้าคุณครบ3ปีแล้วผลสอบเป็นโมฆะแต่ถ้าคุณกำลังจะเริ่มต้นตั้งกิจการหรือเป็นบุคคลขึ้นทะเบียนค่ะกับกรมศุลกากร อบรม สอบผ่าน ขึ้นทะเบียน ถามว่าการขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรมีกำหนดอย่างไรบ้าง ขึ้นทะเบียนตรงนี้ เหมือนกันเลยตอนที่คุณสมัครเรียน เป็นบุคคล กับ นิติบุคคล แล้วมันแตกต่างไงอะพี่ ก็อย่างที่บอกนะ คุณเช็คก่อนเดี๋ยวเราจะทำอันนี้แยกออกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะแต่ที่บอกว่าอยากให้ทุกคนรู้ก็คือ เช็คตัวเองว่าคุณอยู่ในกลุ่ม1 2 3ถ้าอันเนี้ยยังไงคุณก็ต้องเป็นนิติบุคคล แต่ถ้าอันนี้ ยังไงคุณก็เป็นบุคคล แต่ถ้าอันนี้คุณเป็นได้ทั้งนิติบุคคลและคุณเป็นได้ทั้งบุคคล ไม่งงนะแต่อีกแล้วแต่เยอะมาก กรณีก่อนที่จะไปถึงกรมศุลกากร ในหัวข้อนี้ รอยต่อตรงเนี้ย ถ้าคุณทำใบขน เกิน1 ล้านบาท ต่อใบขนนะคะ กลับมาเจอกันก่อน สมัครสมาชิก เพื่อให้ทางเราการันตี ว่า คุณมีตัวตนคุณมีสถานภาพคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะ กับสมาคม CFA นะคะ เช่นคุณบอกว่าคุณทำในนามบุคคลมีลูกค้าอยู่2รายรายหนึ่งใบขน 90,000 บาทอีกรายหนึ่งใบขน 1,500,000 บาทอันนี้เข้าข่ายกลุ่มนี้นะคะ นิติบุคคลเพิ่งจะเริ่มจัดตั้งบริษัท ยังไม่มีลูกค้าเลยแต่พร้อมทำกิจการแล้ว ขึ้นทะเบียนได้เลย ยังไม่ต้องมาเป็นสมาชิกของสมาคมก็ได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าอ้าวพี่แล้วถ้าผมไม่ขึ้นทะเบียนเอาไว้กับพี่ฟ้าล่ะผมขึ้นทะเบียนกับกรมได้เลยได้ไหมได้ แต่ถ้า คุณยิงใบขนเกินตรงนี้ นะเกิน1 ล้านบาทระบบมันจะไม่ส่งผ่าน ใบขนเข้าสู่ระบบกรมศุลกากรมันจะล็อกแล้วคุณก็ต้องกลับมาเจอกับเราอยู่ดีนะคะอันนี้คือภาพรวมเบื้องต้นนะคะตัดสินใจดูก่อนว่าตอนที่อบรมจบกับฟ้าแล้วต้องไปทิศทางไหนเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาบอกว่าโอเคไอ้ตรงเนี้ยไอ้การขึ้นทะเบียนกับกรมศุลเนี่ยนิติบุคคลกับบุคคลแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะโอเคน่าจะเคลียร์นะถ้าใครมีคำถามก็ ถามมาในข้อมูลนะคะ